สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวบน TikTok กันนะครับโดยเว็บ KMM-TH นะครับก่อนอื่นก็เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMM-TH นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับผู้ที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับกดที่สมัครสมาชิกนะครับให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะครับผมเรามาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นแถบเครื่องมือต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยมีนะคำสั่งซื้อใหม่เติมเงินนะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินผู้ที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับให้เพื่อนๆมากดที่เติมเงินทางด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเติมก็จะมีทั้ง คิว อาร์ Code ตู้ธนาคารเลยแอปธนาคาร ชิวเพลย์ อังเปา Wallet Cryptocurrency นะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะทางด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับเมื่อเพื่อนต้องการจะเติมนะครับก็เลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับผมใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผมแล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมาคลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มวิวนะครับเพิ่มยอดวิวมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีหลาย rate ราคาเลยนะครับให้เราดูกันนะครับผมแล้วก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆลองอ่านกันก่อนได้นะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับผมมาทดสอบให้เพื่อนๆดูเป็นอันแรกนะมาด้านล่างนะครับมีช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของอ่าโพสที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะครับผมก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้า TikTok นะครับโดยวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับผมมีอยู่เก้าสิบหกวิวนะครับก็ให้เพื่อนมา copy link post นะครับก็ให้เพื่อนมา copy link post นะครับแล้วก็นำมาใส่ที่ช่องลิงก์ใส่จำนวนเข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนๆกดอ่ากรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยขึ้นมานะครับผมแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับผมแล้วเมื่อเรากดสั่งซื้อไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นข้อความนะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆได้รับการยืนยันแล้วนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะเช็คสถานะออเดอร์เพื่อนๆก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมทางด้านขวามือก็จะเป็นสถานะออเดอร์ของเพื่อนนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นเลขออเดอร์นั่นเองนะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเว็บก็จะโชว์ประวัติที่ผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดขึ้นมาเลยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับที่หน้าแรกเลยนะครับตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่มาคลิกที่ติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็ส่งเรื่องส่งปัญหาเข้าไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินหรือว่าออเดอร์มีความล่าช้านะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแนะนำคนอื่นๆได้นะครับ กดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มา copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่อ่าโพสต์กันดีกว่านะครับผม โดยโพสต์ของเราตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบหก วิวนะครับผม เดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นนะครับผม ตอนนี้มี เก้าสิบหก นะครับ เรามา refresh หน้าดู อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมใส่ไป หนึ่งพัน วิวนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาจากอ่าไม่กี่วิวนะครับ ขึ้นมาเป็น สามพันแปดสิบหก วิวนะครับผม ก็ใช้เวลากันแป๊บเดียวเองนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าหากยอดเกินขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ทางเว็บไซต์เขาได้ทำการแถมให้นะครับผม ใจดีมากๆ ค่าบริการก็ถูกนะครับผม และในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ kmm-th ไว้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ